สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ ผมก็มาอยู่ในเรือข้ามฟากนะครับ เป็นเรือข้ามฟากที่ข้ามจากท่าเรืออัสดางหรือว่าปากคลองตลาด ไปวัดกัลยา ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นท่าเรือราชินีที่ตอนนี้ก็ก่อสร้างเสร็จแล้ว คลิปนี้ผมไม่ได้มาทำท่าเรือราชินีนะครับ เพราะว่าเขาก็เสร็จไปแล้วนะ ผมจะไปทำอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงท่าเรืออัสดางเนี่ยก็เป็นฝั่งพระนคร ผมจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปวัดกัลยาซึ่งเป็นฝั่งธนบุรี ไปดูเขาสร้างทางเดินนะ หรือว่าเขื่อนริมน้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ก็ข้ามมาถึงแล้วนะครับ ค่าเรือข้ามมาก็10 บาท ก็จะพามาดูนะครับ การสร้างทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ช่วงวัดกัลยาณมิตรนะครับ ไปถึงสะพานพุทธยอดฟ้า คลิปนี้นะครับผมจะพาดูตั้งแต่การก่อสร้างช่วงวัดกัลยาณมิตร ผ่านวัดซันตาครูส วัดประยูรวงศาวาสไปจนถึงสะพานพุทธยอดฟ้ากันเลย กรุงเทพมหานครนะครับ โดยสำนักการผังเมืองและพัฒนาเมือง ก็ได้มีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ย่านกะดีจีน นะครับ ตอนนี้ก็มีการ ขอปิดทางเดินริมน้ำชั่วคราว เพื่อสร้างทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาใหม่ ให้มีความสะอาดสวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย มีทางเดินแล้วก็ทางจักรยานด้วย รวมทั้งส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ตั้งแต่สะพานพุทธยอดฟ้าถึงกำแพงวัดกัลยาณมิตร เริ่มงานวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็จะไปสิ้นสุดวันที่ 1 กันยายน 2565 ดูแล้วคงต้องมีการขยายสัญญานะครับ ตอนนี้เพิ่งจะมีการเรียกว่า ทุบทางเดินออก แล้วก็มีการตอกเสาเข็มใหม่ ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม ตอนนี้ยังเดินเข้ามาได้ทางด้านหน้านะครับก็คือมาจากวัดกัลยาได้ เพราะว่าทางเดินนี่ก็ยังทุบไม่หมดนะครับแต่ว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อีกไม่นานก็คงต้องทุบออกนะครับตรงนี้ ตรงสะพานพุทธนะครับทางเดินก็ถูกทุบไปหมดแล้ว ก็ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะตั้งแต่สะพานพุทธ วัดซานตาครูสนะครับจนมาถึงวัดกัลยาเนี่ยในส่วนวัดกัลยาก็จะเหลืออีกหน่อยนึง อีกไม่นานก็จะทุบออกไปนะครับเพื่อสร้างทางเดินใหม่ นี่ก็มีการตอกเสาเข็มใหม่ ทางเดินนี่ก็สร้างมานานนะครับชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาและคลื่นก็แรงมากเลยนะมีทั้งเรือขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ วิ่งกันไปวิ่งกันมานะคลื่นตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ ทางเดินก็ชำรุดทรุดโทรมไปก็มีการปรับปรุง ให้ดูสวยงามขึ้น ก็จะมีทางเดินแล้วก็มีทั้ง ทางจักรยาน ก็ไปไม่ได้แล้วนะครับ ผมเคยไปทำคลิปนะครับประมาณ6 เดือนมาแล้วนะยังเดินได้อยู่นะครับตอนนี้ก็ทุบหมดแล้วนะ ขาดเลยนะครับคราวนี้จะทำยังไงดีนะครับผมก็ต้องเลาะไปด้านในนะมีทางเดินคู่ขนานนะครับ ผมเดินมาเรื่อยๆนะตอนนี้ก็มาถึงวัดซานตาครูสนะครับ นี่นะครับเนี่ยจากซ้ายมือเลยล่ะผมต้องเดินมาตรงนี้นะตอนนี้เดินไม่ได้แล้วนะครับ ก็ขาดไปช่วงๆก็มีการทุบรื้อออกไป เมื่อก่อนจะมีทางเดินนะครับตรงนี้เนี่ยมีทางเดินแล้วก็มีท่าเรือ นะครับจะเห็นว่า โป๊ะเนี่ย ใช้การไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าไม่มีทางเดินนะครับ เนี่ยตรงนี้ทางเดินก็หายไป อันนี้เป็นภาพเมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วนะครับ มกราคม 2565 ซึ่งผมได้ถ่ายไว้จะเห็นว่าทางเดินยังมีอยู่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มทุบนะครับแล้วก็เป็นทางเข้าวัดซานตาครูสตอนนี้ทุบไปหมดแล้วไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เลยไปอีกใกล้ๆสะพานพุทธก็เป็นวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารนะครับตรงนี้ก็ ทุบหมดแล้วนะครับตรงนี้ ดูแล้วคงต้องต่อสัญญากันไปนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่ต่อเสาเข็ม ปีนี้คงไม่เสร็จแน่เลยนะแต่สัญญาก็จะหมดเดือนกันยายน 2565 เดี๋ยวขยับไปนะครับมองเห็นสะพานพุทธไกลๆนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ด้านใต้ของสะพานพุทธ ตรงนี้ก็มีการปรับปรุงทางเดินนะครับมีการทำทางน้ำ สะพานพุทธเวลาเย็นๆก็จะมีประชาชนทั่วไปขึ้นมานะครับส่วนมากนักเรียนนักศึกษาจะเยอะส่วนมากก็จะเป็นฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับจะมีประชาชนทั่วไปขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกดิน ตอนนี้ยามเย็นเลยนะครับ6 โมง น่าจะ 6:30 น.นะ 6 โมงเย็น ก็นำมาฝากกันโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับย่านกะดีจีน วันนี้พาเดินชมนะครับตั้งแต่ช่วงวัดกัลยาณมิตรมาถึงสะพานพุทธยอดฟ้า ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาขอให้ผู้ชม VNP มีเรื่องเล่าทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆในวันนี้ตลอดทั้งวันเลย ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ